สวัสดีค่ะทุกคน
大家好。
วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่คำศัพท์ของ HSK หนึ่ง กันนะคะ วันนี้เสนอคำว่า แก้วน้ำ เก้าอี้ โต๊ะ สุนัข และกับข้าวค่ะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 杯子。
แก้วน้ำ
这些杯子多少钱？
แก้วน้ำพวกนี้ราคาเท่าไหร่
椅子。
เก้าอี้
我的椅子是红色的。
เก้าอี้ของฉันสีแดง
桌子。
โต๊ะ
这是我的桌子。
นี่คือโต๊ะของฉัน
狗。
สุนัข
我的狗叫จัมโบ้
สุนัขของฉันชื่อจัมโบ้
菜。
กับข้าว
今天的配菜很好吃。
กับข้าววันนี้อร่อยมาก
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ภาษาจีนง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ FeiHong Family Channel ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน ใจเจียน